นู่นน่ะเขินโอ้ยโอ้ ย
ไอ้ขุน
เฮ้ยเปิดทำไมอ่ะ
มึงเป็นไรเนี่ย
เขินนะจริง
ไอ้
มึงจะเขินเล่นนักหนา
กูก็นึกว่าเป็น
เอ้ยประชุมแล้ว
สารนังคฉามิ
ประชุมแล้ว เอา
เด็ก
เสียเวลาว่ะ
ไงดี
มึงรู้ไหมสาเหตุที่กูชอบน้ำค้างเนี่ย
เพราะว่า
เพราะน้ำค้างเป็นหนึ่งที่พูดเพราะเดี๋ยวกูจะเข้าไปคุยกับน้ำค้าง
แต่มึงฟังอะไรกูอย่างหนึ่งนะเว้ย
เออ
ถ้าเกิดว่ามึงชอบน้ำค้างและน้ำค้างชอบมึงกลับต่อไปเลยต้องเป็นดองกันนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวกูชอบไอ้คอย
เฮ้ย
นี่กูไม่เคยบอกใครเลยเนี่ยกูรักรักไม่คอยมาตั้งนานแล้ว
ไอ้นั่นแม่ แม่มัน
นี่ มึงจะ ไปทำบัตร
ไอ้คอย
งั้นเดี๋ยวมึงกับกูยกขันหมากไปพร้อมกันเลย
เออ
พวกมึงรอกูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูจะไปบอกรักน้ำค้าง
เออ
ได้
เอา
น้ำค้างเนี่ยมึงอย่าไปบอกแล้วมันนะมันเป็นคนกระโดกกระเดกเป็นคนโวยวาย
กูพูดปุ๊บน้ำค้างจ๊ะน้ำค้างจ๋า
เออ
ว่าไงจ๊ะพี่ขุนจ๋า
อย่างนี้เลย
จริงดิ
เออ
เสียเวลาว่ะ
ค้าง ค้าง ค้างจ๋า
เรียกทำหาเลยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
พูดเลยก็ไม่พูด
หัวเราะหาพ่อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้เสียงมันก้องก้อง
อืม
เออ
ฟังไม่ค่อยชัด
ไม่ทัด
ขออีกเที่ยว
ขออีกเที่ยว
เอาอีกทีที
เดี๋ยวต้องจ้าจ๋าเลยนะ
น้ำค้างอาจจะตกใจก็ได้น้ำค้างตกใจไปอยู่ข้างหลังเออ
ใช่ใช่
ค้างจ๋า
มึงเรียกทำหาอะไร
หัวเราะหาพ่อเหรอ แสดงว่าเข้าไม่ถูกเส้น เดี๋ยวกูจะร้องเพลงให้เขาฟัง
ถูกผู้หญิงสมัยนี้ชอบเพลง
ประกวดร้องเพลงวันนี้ต้องประกวดร้องเพลงให้ได้เลยงานวัดเนี่ย
พี่เรียกเสียงไม่ต้องตกใจ
กูก็นึก
มาเหยียนแดกแมวเข้าไปแล้วมั้ง
กูก็นึกว่าแมวตัวผู้
เรียกพี่
โอ้โห
ได้ไหม
ขอเสียงประเมินสักนิดนึงครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก
ร้อง
แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
เรียกทำเหี้ยอะไรอ่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
เฮ้ยมันจะหัวเราะนู่น
ไอ้เติ้ลหัวเราะ
กูไม่มันมันหนูแล้ว
มันวอนไงวอนโดนด่า
เสรี เสรีมีท่อนนี้ด้วยเหรอ
นี่มันเป็น ท่อนสอง
เดี๋ยวกูคุยเอง
เออเอาดีเอาน้ำเย็นเข้าลูก
น้ำค้างสวัสดีครับ
มึงไหว้ทำไม
โอ้โห ว่าจะก็ว่าไปพ่อแม่
ค้างจะไปไหนเหรอครับ
นี่มันจะไปไหนก็เรื่องของกูไอ้ขุนหลบไปว่าเสียเวลา
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ จะไปไหนบอกพี่นิดนึงได้ไหม
วันนี้มันวันฮาโลวีน
เออ
กูนัดเพื่อนเอาไว้ที่วัด
เออ
จะไปแต่งตัวฮาโลวีน
จะไปวัดเหรอครับ
เออ
ให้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 พี่ไปด้วย
ได้ป่ะนี่เป็นไงไม่รู้น่ารักหรือกวนส้นตีนก็ไม่รู้
ได้ ปะ
น่า
กูตีนพ่อมึง
มันยังไงเนี่ย
น่ารักน่ารักเพื่อนน่ารัก
คือพี่อ่ะมาขวางหน้าน้ำค้างวันนี้เนี่ยสิ่งที่พี่อยากบอกน้ำค้างนั่นก็คือ พี่ พี่ รักน้ำค้างจ้ะ เรียบร้อย
นิ่ง นิ่ง นิ่งไปแล้วเพื่อน นิ่งไปแล้ว
I love you.
รักเหรอเนี่ย
อืม
ผู้ชายบอกรัก
ใช่ อุ้ยเขิน
รักชิบหายเลยอะ
อ้าว
เสียเวลาชีวิตกูจริงเลย อะไรของมึงเนี่ยคุณ
ก็พี่รักน้ำค้างอ่ะ
น่ารำคาญจริงๆเลย อย่ามาล้อมคอกออกไปอีกคุณ ไม่มีสกุล อย่ามาเกี่ยว มึงมันแค่เกือก อย่าเสือกมาเกี่ยว อย่ามาข้องเกี่ยวก้าวกาย น้ำค้างพองพุด ประดุจดังเพชร มึงมันแค่เศษ กลัวทราย ทุย
อุ้ย ไอ้คุณ
อุ้ย
อุ้ยผมน้ำลายลดหน้าเลยเว้ยเฮ้ย สกปรก โกรธมันโกรธแน่เลย
โกรธโมโห
นั่นมันมันโมโหแน่เลยเนี่ย
โมโห
ยกมือขึ้นลูบ ยกมือขึ้นลูบ จูบน้ำลาย
เฮ้ยไอ้คน บอกแล้วไอ้ลิเกสกปรกไอ้ลิเกโสโครกไอ้ลิเกหมักหมม
ยังจะทำไม่ได้ โอ้ยอะไรของมึง
ช่างหอมเหลือหลายสเลด
เขียวอือ
เบามอนิเตอร์ลงหน่อยครับมันหอม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มึงคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ทำไม
ทำไมวะ
ขี้เสลดมึงยังหอมอีกเหรอ
มึงไม่ต้องยุ่งกับกู ชื่นใจจังเลยไอ้ขุนไม่เคยทุเรศ
โอ้โห นั่นแน่
กูจะอ้วก
อยากกินขี้เสลด
แดกเลยนะ
เหลือราย
จะแดกสเลดเขาแล้ว
อีกสามเดือน ให้หลัง
ทำไม
ไอ้คุณถึงจะล้างน้ำลาย
เออขี้กลากขึ้นหน้ามึงเคยดูเหรอ
เอาเถอะ
เออเออ
เออดูดูเอาดูเออ
ไอ้คุณ
เฮ้ยของน้ำค้างเว้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
เอา
ไปให้ห่างกูเลย
เอาหน่อยดีกว่าของน้ำค้างเว้ย
มันหนุนหมอนตรงไหนบอกกูด้วย
กูต่อยไม่เอา ต่อยนะไม่เอา
ขอหน่อย
เป็นเวลาเดียวกันที่เจ้าขาบกับเจ้าโคครับ
เฮ้ย ไอ้ของฟังกูไว้
มาบ้านทุ่งลุยลาย
มาถึงบ้านทุ่งลุยลายแล้ว
ไปเลยนะพี่
ถ้าหากว่าเจอสาวน้ำค้างครั้งคราใด จับปล้ำทำเมียแม่งเลย
<laughs> เดี๋ยวฉันช่วย
และเป็นเวลาเดียวกับที่สาวเจ้าน้ำค้าง มาเจอสองดาวร้ายเอวหวาน
ป๊าบ สิ่งใด ท่านพี่ใช่ไหมเนี่ยน้ำค้างที่มันทำให้พี่ติดคุกเนี่ย
เจอแล้ว แม่สาวน้ำค้าง นี่เธอกำลังจะไปไหนนะฮะ
จะไปไหนมันก็เรื่องของฉันทำไมมายุ่งทำไม
ให้พี่เป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องสารแหน่
ถ้าพี่ไปเป็นเพื่อนไม่ได้งั้นกูขอเป็นผัวแล้วกันจ้า
ไอ้ทุเรศ
เป็นเมียพี่เถิดไม่ถอย
ถอยไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
จัดเป็นพี่
นี่
ว้าว
นี่ ถอยไปเลยนะ
เชื่อ
โชว์ไปหนึ่งสเต็ป
น่ารักซะเหลือเกินเดี๋ยวกูก็ตบซะ
อะไรเล่า
นี่
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบปองดวงใจเอาไว้ที่คุณห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
ทุเรศ
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร ถ้าแม้ใจคุณนี้ประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
ว้าว
ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดก่อนแถมไม่เปิดตอนรับใคร
อย่านะ
ไออยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณ
ถอยไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอารักคุณเสียยิ่งกว่าใครเอาปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณเอาผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ช่วยด้วย
นั่นน่ะ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
เอวหวา
อย่ามายุ่งกับ
ปิด
น
กูนะ
จมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
กูไม่รู้จะระวังใครเลย
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณจะยอมไหม
เชื่อ
กูไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมเฮ้ยจัดการ
ช่วยด้วย
ลำซาพี่
อ้าวเฮ้
ช่วยด้วย
ตอนนี้ เจ้าโคกกับเจ้าโคกครับ ต้องการ ที่จะได้น้ำค้างมาเป็นเมีย ย้อนกลับมาทางด้านเสี่ยอาคมครับมาถึงบ้านทุ่งลุยลาย อ้าวเฮ้
เสียงเอเอาโวยวายมาจากไหนเนี่ย
ได้ยินเสียงของความช่วยเหลือ
ด้วย
เชื่อ อ้าวเฮ้
ช่วยด้วย
จึงเข้าขัด
เฮ้ย
มา
ขวางไว้
จะเป็นฮีโร่เหรอ
พระเอกมาว่ะ
เจอกันทุกคำไล่ ปั้มทุกคืน
เอากูชอบข่มขืน ลงข่าว
ผู้ชมหน้าหลังระวังไว้นะพวกเรา
เฮ้ยกูก็ห้าว นะเฮ้ย
พี่โยละหำรับรางวัลก่อนชอบข้ามคำแหง
กูชอบความรุนแรงโหดร้าย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยกูยิงพยองเพื่อครองความยิ่งใหญ่
หยุดเถอะว่าไอ พี่เอ๋ย
โอ้โหตกใจ
นี่มึงไร้ศีลธรรมคิดปั๊มไปทั่ว
เฮ้ ยข่มขืนแม่ครัวกูก็เคย
ไอชาติชั่ว
ไม่
มึงคิดปลุกปั้มผู้หญิงที่เป็นเพศแม่ กูจะขอช่วยเหลือไว้
อยากจะช่วยเหลือพระเอกละเฮ้ย
เออ
จัดการพระเอกทีนี้
ระวังนะคะ
วันนี้เสี่ยอาคมครับ วางตัวเป็นสุภาพบุรุษแล้ว เข้าช่วยเหลือน้ำค้าง
นี่เลย
โอ้โห
จนเจ้าโคงและเจ้าขบต้องถอยล่นไป
เฮ้ย ดีนี่ โอ้ย
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ โอ้ยถ้าหากว่าไม่ได้คุณเนี่ย น้ำค้างอาจจะโดนปุยปุยำอาจจะไม่มีเหลือชิ้นดีเลยค่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอบคุณนะคะ
ผู้หญิงเดือดร้อนมาผมก็ต้องช่วยเหลือไว้ธรรมดา ชื่อน้ำค้างเหรอครับ
ชื่อน้ำค้างค่ะ
ชื่อก็งามนามก็เพราะแต่
เอ่อ
เอออ้าว
อะไรเหรอคะ มี
เออคือว่า
มี
ผม ผมทำแหวนเพชรหล่นหายไปไหนไม่รู้
ฮะ แหวนเพชรหล่นหายเหรอคะ
แสดงว่า
อุยตายจริง
ต้องหลุดตอนมาสู้กับไอ้คนร้ายทั้งสองคนแน่ๆเลย
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้ำค้างช่วยหานะคะน้ำค้างเนี่ยเป็นคนที่ล้มเป็นงมหอยโคงเก่งมากๆเลยค่ะตอนเด็กๆนะแม่เนี่ยพาไปงม
โอ้ เดี๋ยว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 น้ำค้างน้ำค้าง ไม่ต้องหาขนาดนั้นหรอกคือว่า
เออ
ราคาแหวนเพชรแค่สี่ห้าแสนเออที่บ้านของผมมีเป็นกระปี๊บกระปี๊บเลยครับ
อันนี้แหวนเพชรหรือทองม้วนคะ
<laughs> คือที่บ้านผมมีตั้งหลายวง
อ๋อมีหลายวง
เสียไปสักวงก็คงไม่เป็นอะไร
โอ้ไม่เสียดายเลยเหรอคะ
เอออ้าวโอ้โห
อุ๊ยอะไรอีกคะนั่นน่ะ
เลดเพชรหายไปอีกแล้วครับแม่
เลดเพชรอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะยืนเฉยๆเลยค่ะเดี๋ยวน้ำค้างจะหาเองค่ะน้ำค้างนะคะเคยไปลงลงงมหอยค่ะตอนเด็กๆนะแม่เคยพาไปงมหอยตอนนั้นตอนเด็กๆนะนะแม่พาไปงมหอยนะอุ้ย้พวนนะคะเปื้อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เดี๋ยว โอ พอแล้ว คุณน้ำค้างครับ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องหาที่บ้านผมยังมีอีกหลายเส้นเลย
มีหลายเส้นอีกแล้วเหรอคะ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวให้คุณรู้จัก
คุณเป็นใครคะ
ผมเนี่ยไม่ใช่คนหมู่บ้านย่านนี้ผมเป็นคนกรุงเทพให้นามว่าเสี่ยอาคมครับ
เสียอาคม โอ้ my god นี่ฉันมาเจอเสียแล้วเนี่ย โอ้ตายจริงอ่ะเออเออสวัสดีนะคะคือว่า
เออ
น้ำค้างทำกิริยามารยาทอะไรไม่เอ่อไม่ถูกใจหรือว่าไม่ถูกตาเนี่ยก็ขออภัยนะคะเพราะว่าน้ำค้างเป็นคนบ้านนอกค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกน้ำค้าง นี่ถ้าน้ำค้างไม่บอกว่าเป็นคนบ้านนอกผิวพรรณน้ำค้างแบบนี้เนี่ย เหมือนสาวในกรุงเทพเลยเผลอๆเป็นดาราได้ด้วยนะเนี่ย
โอ๊ยเป็นดาราได้ด้วยเหรอคะ
ใช่
น้ำค้างร้องเพลงเก่งมากเลยค่ะ
น้ำค้างร้องเพลงเป็นเหรอเนี่ยเออเอางี้
ถนัดเลยค่ะ
เสี่ยจะบอกอะไรให้เพื่อนในกรุงเทพของเสี่ยเนี่ย มีคนเนี่ยทำเพลงอยู่มากมายถ้าน้ำค้างร้องเพลงเพราะๆเสี่ยอาจจะไปฝากน้ำค้างให้เป็นนักร้องเป็นนักร้องดังก็ได้เลยนะเนี่ย
ว้าย ตายจริงน้ำค้างอยากเป็นนักร้องค่ะ
งั้นน้ำค้างช่วยร้องเพลงให้เสี่ยฟังหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
สักท่อนหนึ่งก็ได้
โด โดเร โดเรมี
เออน้ำน้ำค้าง เออ
โดเรมี
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำค้าง
ค่ะ
ทำอะไรครับ
คือกำลังไล่เสียงค่ะไล่ลมอยู่ค่ะไล่เสียงว่าช่วงนี้น้ำค้างเสียงแห้งไปประกวดร้องเพลงตามงานวัดบ่อย
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเสียงแห้งไปนิดนึงค่ะ
เป็นนักร้องประกวดด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวน้ำค้างจะร้องให้ฟัง เสียง สุริยัน ลม ลม เย็นไผ่เอ็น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 ไหล
เออ เออเดี๋ยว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 
ลมชนบอกพัดผิว เลี้ยวมา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำค้างน้ำค้าง
ค่ะพอได้ไหมคะ
แหม ถามเสียพอได้ไหม
ค่ะ
เออพอฟังได้ เออ
เสียชอบยอก
เสียงดีนะเนี่ยน้ำค้าง นี่เอาเอาอย่างนี้แล้วกันนะ เสียจะไม่พูดอ้อมค้อมเพราะว่าเสียเนี่ยมีเวลาน้อยต้องกลับกรุงเทพน้ำค้างเสียถูกตาต้องใจน้ำค้างถ้ามาดแม้น้ำค้างไม่รังเกียจเสียแล้วเราก็เสียอยากจะขอดูแลชีวิตน้ำค้างได้หรือไม่
เสียพูดอย่างนี้หมายความว่าไงคะ เสียเจอหน้าน้ำค้างครั้งแรก
เออ ครับ
ชวนน้ำค้างไปอยู่กรุงเทพ
เออ
เสียเนี่ยเห็นว่าน้ำค้างเป็นคนเป็นคนบ้านนอกเป็นสาวบ้านนอก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่รู้ตะสีตะสา
คือว่า
นึกจะดึงไปไหนก็ดึง
เออ
นึกจะลากไปไหนก็ไป เห็นว่าน้ำค้างเป็นคนใจง่ายเหรอคะ
เออแต่เย็นๆนะน้ำค้าง
น้ำค้างเป็นสาวบ้านนอกก็จริง แต่น้ำค้างไม่เคยใจง่ายกับผู้ชายคนไหนมาก่อน
เออไม่เป็นไรใจเย็นๆนะ
น้ำค้างมีพ่อมีแม่นะคะ
ถ้าน้ำค้างไม่ไป
ถ้าว่าเสียพูดแบบนี้ น้ำค้ ไม่แล้วค่ะ
เออไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะ
ตีสองเจอกันหลังเมนนะคะ
ท้ายหมู่บ้านคืนนี้เราเจอกัน
เจอกันค่ะ
โอเคนะโชคดี
เดี๋ยวไปเก็บศพ
เดี๋ยวเสียจะรอ เอาผ้าสีดำ
อ๋อเหรอคะ
จ้ะ
ค่ะเจอกันค่ะ
เมืองกรุงอยู่ไกล พาไปโลกกว้างน้ำค้าง อยู่ข้างใจข้า เที่ยงคืนวันนี้คงดีหนักหนา เสียจะไม่ อยู่ช้านิ่งเฉยเปียบเปยเอ่ยปากก่อนเข้าฉากไป ก็ส่งสไตล์เล่นต่อ จากพระเอกสโล เป็นลุงโจ้ ลูปหล่อลาแม่ ราพ่อเปิดเผยผู้คนรอบด้านช่วยกันพดุง ส่งเสียงให้ลุง โจ้เลย
ย้อนกลับมาทางด้านเจ้าขุนครับ วันๆไม่ทำอะไรเลยครับละเมอเพ้อฝัน อยู่กับน้ำค้างแต่เพียงผู้เดียว
เฮ้ยกูแล้วเหนื่อยใจกับไอ้ขุนจริงๆว่ะ
ฟ้า กระจ่าง
มืดตึบเลย
ฟัง จักกะจันแส
เออ
งเดือน แสงจันทร์เริ่มจาง คิดถึงดวงใจ อันใสกระจ่างคิดถึงค้างจัง ค้างจา
บ้าไปแล้ว
ให้ขี้ให้ฉัน
นั่น
ฉันก็ไม่ชังจะเก็บขี้ร้อยช่าง
โอ้โห
บูชา
เฮ้ย
ว่าอย่างขี้
ท่านผู้ชมครับ
มึงก็เพ้อ
ขี้มันจะว่าอย่างขุน
ยามวิกาลนี
มานี่เดี๋ยวกูเล่าอะไรให้ฟัง
้
มีเรื่องอะไรพูด
พ่อ
เป็นเวลาเดียวกับสาวเจ้าน้ำ
พ่อแม่กูเนี่ยสอนว่า สอนว่าคืนนี้เป็นค่ำคืนเดือนหงาย
เออ
ผู้หญิงจะหนีตามผู้ชาย
อืม เฮ้ยจริงดิ
แล้วกูเชื่อว่าคืนนี้น้ำค้างต้องหนีมาที่บ้านกู
ปมจับปะ
พูด พูดจริงพูดจริงอะ
โอ้
นี่ไง
อะไรวะน่ะ เฮ้ยบอกบอกเจ้าภาพดูพระป่าให้ดีลิเกขโมยแล้วมั้ง
ไม่ใช่
ค้าง
อีกครั้งจริงเปล่า
ค้าง
มึงรู้ได้ไง
เฮ้ย พระเจ้าจอร์จ
เอ้
น้ำค้าง
ย
นั่นประตูบ้านมึงนี่ไงประตูบ้านมึงน้ำค้างมันต้องผลุบเข้ามาในบ้านมึง และแล้ว
อาชีพเก่าเขาเคยไปขโมยวะเนี่ย
และ เฮ้ยมันเลยประตูแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เอ้า
ไอ้ไอ้
เลยเลย
ดูสิ
นี่ประตูบ้านมึง
นี่ไงเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
ค้างมันจะไปไหนอะแอบแอบ
อ้าวทำไมเลยบ้านไปอ่ะ
เออ
เขาอาย
อ๋อ
ถ้าเข้าหน้าบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะรู้นินทาติฉินว่าน้ำค้างหนีตามผู้ชาย
เออ
เอาละมวน
แล้วยังไง
ตัว
มึงฟังกูไปเปิดประตูหลังบ้านรอน้ำค้างเลย
ไป
ค้างจ๋า
ท่านผู้ชมครับเจ้าขุนคิดว่าน้ำค้างนี้หอบผ้าผ่อนตามหนีมา ฉากนี้ครับพบกับพระเอกลุงโจ้เสียงเพชร รับบทบาทเป็นเสี่ยอาคมตัวที่สองสับเปลี่ยนกับน้องโป เหนือฟ้า
เปลี่ยนฟ้า เหนือฟ้า ผมก็มาสลอ วันนี้ ลุงเจ้าเป็นเสีย อยาก ได้น้ำค้าง มาคลอเคลีย ผมก็อยากมีเมีย รุ่นหลาน จึงขับเฟอร์รารี่ รถสปอร์ต วันนี้ มาจอด ยืนรอ พระน้องน้ำค้าง นางมาขอ ไปอยู่กันต่อ ที่บ้าน
น้ำค้าง ร
มาหรือียังเนี่ย
บเร่งไม่แกล้งหกล้ม
ได้เวลาแล้วนะเนี่ย
กลัวเสียอาคม จะคง
เอ๊ะมาหรือยังเนี่ย เอ๊ะ อยู่ไหนกันนะ มันมืดซะด้วยตอนเนี้ย เสียมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ มา เออคุณพระคุณเจ้าใครเนี่ย
โอ้ย น้ำค้างน้ำค้างค่ะน้ำค้าง
โอ้ยค้างโอ้โหเสียนึกว่าเป็นใครไปคุมหน้าคุมตาทำไมหมดสวยหมดเลยหน้าตาสวยๆไม่ต้องคุม
น้ำค้างกุ๊กกุ๊กกูค่ะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กกูไม่มีกุ๊กกุ๊กกูประเดี๋ยวเสียจะปราบกุ๊กกุ๊กกูให้ วันนี้ได้อยู่กันแน่นอน
กลัวเสีย คม จะคอย
รอเสียแป๊บหนึ่งนะ
กลัวจะห่วงหา
ค้าง
ตาละห้อย ความฝัน จะลอยแปรผัน ต้องลาแล้ว บ้านทุ่ง
เดี๋ยวไปอยู่ เมื องกรุง ร่วมกัน
ทั้งบ้านน้ำค้างไม่อยู่แค่นี้แหละค่ะ
มีแค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยของแค่นี้เดี๋ยวไปซื้อในห้างพารากอน
พารากอน
เดี๋ยวไปซื้อที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
เดี๋ยวพาไป
ไป
ไปกับเสี่ยนะโอ้โห
เจ้าขุนเห็นภาพบาดตาบาดใจ
ค้าง
เสี่ยอาคมพาน้ำค้างไปกรุงเทพแล้วครับผู้ชม
ไม่ได้มาหาพี่หรอ ไม่ได้มาหาพี่หรอค้าง
ปาโถ
สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับเจ้าขุน
นั่น ไปกับใครก็ไม่รู้ เปิดแนบเลย
อกหักเพียงครั้ง ยังไม่ตายเสียดายคนที่เคยรักกัน มาหลอกมาหลอนซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน
แอบมาหักมาหำไปหั่น
พอหั่นแล้วผัดกระเพรา
เฮ้ย
พ่อเด็ก
ใครร้องวะ
ใครวะ
อกหักเพียงครั้ง ยัง ไม่ตาย
อีควร
เสียดายคนที่เคยรักกัน มาหลอกมาหลอนซุกซ่อนอยู่ในใจฉัน
แอบนมาหักละเอาหำมาไปหั่น
พอหั่นแล้วผัดกระเพรา
ไม่ใช่เรื่องของมึงไหมเนี่ยเสือก อีควร มึงมึงหัวล้อกูเหรอ ฮะ
เอ้าทำไมวันนี้ฉันมีความสุขไม่ได้หรอวันนี้ฉัน happy ฉันสดใสมากเลยที่ชีวิตฉันเนี่ยนะได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชายของพี่คุณแล้วฉันชื่นใจสุดเลย
อีควรมึงล้อกู
อ้าว
ค้างไป
โอ้ โอ้โอ้โอ้
แล้ว
เอ เอนิ่งเตะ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 ถ้าไม่นิ่งเดี๋ยวกูจะเตะเดี๋ยวนี้แหละ
เสือก
รู้รสชาติหรือยัง ว่าการที่รักคนที่เขาไม่ได้รักตัวเนี่ยมันน่าเสียใจแค่ไหนแต่จะบอกไว้เลยนะเจ๊น่ะมีประสบการณ์แล้วน้องคงต้องทำใจอีกสักพักแล้วจ้ะ
เดี๋ยว
แต่ที่มาวันเนี้ย
มากลัวอะไรกูเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาที่จะซ้ำเติมเลยนะวันนี้เป็นผู้หวังดีค่ะเพราะว่ามีข่าวจะมาบอกตอนนี้ว่าที่ ว่าที่แม่ยายใคร ก็ไม่รู้ยายคอยเนี่ยแกป่วยหนักเอาอย่างนี้นะ
คอย
ถ้าโดนลูกสาวเขาหักอกจะไม่ไปดูดำดูดีเนี่ยก็ได้
ชู
แต่ถ้ามีจิตใจเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ไปดูกันหน่อยแล้วกัน
แม่คอยป่วยเหรอ
คอยเมียพี่
เฮ้ย แล้วแม่คอยก็ป่วย ค้างหนีไปกรุงเทพ ดู ดูเธอทำ
Sure.
ดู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 เธอทำ
ฮันแน่
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ชู
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำอย่างนี้ได้ ค้าง ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ย น้ำค้าง ดูดูดูค้างใจดำ ทำไมถึงทำอย่างนี้ได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำแบบนี้ได้ ค้างไปไปหาแม่คอย
กูเริ่มปวดหลังแล้วระวัง
เอ้ย
เจ้าขุนนั้นเก็บความน้อยเนื้อต่ำใจความเสียใจครับ ต้องไปดูไปแล แม่ที่ชื่อว่าคล้อย